เมื่อชาวกัมพูชามักจะบอกว่าตัวเองนั้นเป็นต้นฉบับสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะว่ามีสลักไว้บนกำแพงนครวัด งานนี้ชาวเน็ตไทยจัดให้รวมโบราณสถานแทบจะทุกแห่งในไทย รวมทั้งปราสาทหลายๆแห่งที่มีอายุมากกว่านครวัด แต่ว่างานนี้มีหล่อที่ชาวเขมรจะยอม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจ Amazing World Culture Club V2 มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับโดยทางเพจ Amazing World Culture Club V2 เนี่ยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความไว้ดังนี้ครับ ปราสาทหินในสยามประเทศไทย ในศตวรรษที่ 10-12 ของประเทศไทย ปราสาทหินในประเทศไทยเป็นแบบอย่างของนครวัด ซึ่งในรูปที่เขาได้โพสต์เอาไว้นะครับ ก็จะมีทั้งวัดพระพายหลวง วัดศรีสวาย วัดจุฑามณี ปราสาทเมืองสิงห์ พระปางสามยอด วัดศรีมหาธาตุลพบุรี วัดกำแพงแรง ปราสาทพนมวัน ปราสาทหินพิมาย ปราสาทสะดกก๊อกธม ปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทศรีขอรภูมิ วัดสระกำแพงใหญ่ พระธาตุนารายณ์เจงเวง ปรางสีเทพ โบราณสถานปรางเขาปู่จ่า โบราณสถานวัดเจ้าจันทร์ และก็ศาลตาผาแดง เอาละครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันแอดก็ต้องขอแจ้งไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะครับ ว่านี่เป็นการแปลภาษาจากแอปแปลภาษา หากว่าผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับ โดยคอมเมนต์แรกเนี่ยก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า เรื่องสร้าง fake news น่ะต้องยกให้คนประเทศนี้เลย ขยันพัฒนาประเทศแบบนี้บ้างก็ดีนะ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า ทั้งหมดนี้นะเป็นของขอม คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ วัดเขมรที่น่าตื่นตาตื่นใจ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ เขมรน่ะก็มี แต่ว่าซ่อมเองไม่เป็น คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่า ที่เขมรน่ะเหลือแต่ซากผุพังเข้าไปทุกทีแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ โดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า ที่จริงก่อนอังกอร์นะเขมรก็สร้างวัดเป็นร้อยวัด จึงไม่ได้แปลกใจอะไร แต่ไม่ใช่ไทยสร้างแน่นอน เพราะว่าวัดเขมรนะสร้างโดยราชาเขมรที่เสียมมาบุกแผ่นดินยึดไป อันนี้จริงหรือไม่จริง อย่าสับสน เสียมนะรู้ตัว อย่ามาล้อเลียนประวัติ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ อยากรู้ว่าในเขมรนะมีปราสาทหินทั้งหมดกี่ที่ มากกว่าในไทยเยอะไหม จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าอาจจะเยอะแต่ว่าส่วนมากนะเป็นกองหิน และก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่า แม้ว่าวัดเขมรจะชำรุดเล็กน้อยแต่ว่าก็ดีกว่าวัดอิฐแล้วก็คอนกรีตที่สร้างขึ้นใหม่เท่านั้นและมีลักษณะเหมือนกับสถูป คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ยังเป็นชาวกัมพูชานะครับคริสตศตวรรษที่ 10 ถึงศตวรรษที่ 12 ประเทศไทยไม่ได้สถาปนารัฐแต่ว่ายังคงเป็นของจักรวรรดิเขมร คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวไว้ว่าโพสต์ปลอมแต่เปลี่ยนความจริงไม่ได้ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับที่ไทยนะมีกระจัดกระจายทั่วประเทศแต่ว่าที่เขมรนะมีกระจัดกระจายอยู่ในประเทศของตนไหมนะฉะนั้นเขมรควรจะคืนเรามามากกว่านะ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าดังนั้นคุณคิดว่าใครเป็นผู้สร้างวัดทั้งหมดนั้น คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับนี่นะคือวัดของเขมรไม่ใช่วัดของไทย คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวไว้ว่า วัดเหล่านี้นะสร้างโดยกษัตริย์เขมรคุณสยามนะสร้างมันเองหรอ จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่า วัดเขมรที่กษัตริย์ไทยสร้างนะคือวัดเหล่านี้งั้นหรอ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมามาตั้งคำถามเอาไว้ว่าคนไทยทุกคนพอจะบรรยายถึงกษัตริย์สองพระองค์ที่สร้างวัดนี้ได้ไหมชื่อว่าอะไรและก็สร้างปีไหน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวเวนซันว่าวัดเหล่านั้นน่ะไม่ใช่ของพวกเขา คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับพวกคุณนะคัดลอกพวกเรามาอีกที คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าแล้วนครวัดอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ท่านต่อมาครับนี่นะวัดเขมรทั้งหมด คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาควรจะศึกษาประวัติศาสตร์ให้ลูกหลานอย่างละเอียดถี่ถ้วน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าปราสาทเขมรสวยครับขอบคุณที่เก็บรักษา คอมเมนต์ท่านต่อมาขอบคุณที่นำวัดโบราณเขมรมาให้ดู คอมเมนต์ต่อมากล่าวเวนซันว่าทั้งหมดนั้นนะของประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ต้นฉบับนะก็คือกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าวัดทั้งหมดนะสร้างขึ้นโดยจักรวรรดิเขมรแล้วก็ถูกสยามลุกลาน คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับเขมรนะรับภาษามาจากขอมเจ้านายเก่าขอมนะก็เป็นลูกหลานของชนเผ่าทมิฬอินเดียใต้เขมรชอบอ้างว่าตนเองนะเป็นเจ้าของภาษาแต่พอถามว่าภาษานะคิดค้นปีไหนใครเป็นคนคิดค้นกลับตอบไม่ได้สักคนถ้าไม่เชื่อนะครั้งหน้าเจอเขมรก็ลองถามดู คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไปว่า กษัตริย์เขมรไม่เคยมีราชวงศ์วรมันตระซอกประแอมโน่นกษัตริย์ของเขมร คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับวัดเขมรทุกแห่งในประเทศไทยทำไมสยามถึงสร้างประวัติศาสตร์ปลอมให้ชาวต่างชาติรับรู้เพราะว่ากลัวชาวต่างชาติรู้ความจริงหรือเปล่า คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวแวนซันว่าไทยน่ะสร้างเองเป็นหรอ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับนั่นน่ะเป็นของชาวกัมพูชาทั้งหมด และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าที่ดินเหล่านี้นะเคยเป็นของกัมพูชา ฮ่าฮ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวไทยและก็ชาวกัมพูชา ซึ่งชาวกัมพูชาส่วนมากเนี่ยเขาก็จะบอกว่าวัดเหล่านี้นะเคยเป็นของพวกเขามาก่อน เอาละครับ หากว่าทุกท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป